ยืนเฉยๆยืนกับป๊าป๊าก่อนไป มาขอเอาหมวกก่อน
สวัสดีครับวันนี้PapaGogo นะครับมาอยู่ที่ CDC นะครับจะพา น้องไทม์มาสร้างประสบการณ์ใหม่ ป้า
ปลา
โกโก้
โกโก้
ครับ งาน Strider นะครับ Strider Adventure Zone ที่ CDC พร้อมไหมครับ
พร้อม
อยากเล่นไหม
ไปเล่นเต้
พี่ดาม
ไปตามลูกศรนะเห็นลูกศรไหม โกโก้ โกโก้ไทม์โกโก้ มีจิ๋วๆมากันเพียบนะครับเจ้าไทม์ก็เป็นหนึ่งในนี้นะฮะกำลังทำความคุ้นเคยกับ track อยู่ จะมีบางช่วงที่ค่อนข้างลื่น แต่ก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดี และตอนนี้ดูเหมือนคุณแม่จะโดนป้ายยามา ดูท่าเหมือนว่าวันนี้เราต้องเสียทรัพย์ นี่นะครับ Strider ถึง 5 ปีมีอยู่ 2 ไซส์นะครับตัวที่เป็นอลูมิเนียมเนี่ยตัวโปรก็จะเบากว่านิดนึงนะครับแล้วก็มีสีให้เลือกน้อยหน่อยราคาก็ประมาณนี้แหละคุณเอ้ย
เรียนดมไหมคะ ไปลูกไปกับเพื่อนเร็วไปกับเพื่อน go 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 go
นี่ครับมีคนมาเยี่ยมเรานะครับปะปาแบงค์อีกแล้ว
ตัวโป รอบนี้เอารถมาเช็คระยะครับ
1,000 โลนะครับ
ฮัลโหลครับผม Strider เล็งๆไม่อยู่คิดว่ามอนน่าจะขี่ได้เพราะไปวัดส่วนสูงล่าสุดคือสูง 77 ไอ้ที่สกายเลนผมว่ามันคันใหญ่เอาเบาะลงสุดแล้วนะแต่เขาก็ยังขี่ไม่ได้
เอาจักรยานไหม บายไปเลือก
เช็คอินใส่ซิมจริงกันให้ด้วยนะฮะ
นี่ดูรถข้างหลังชอบเป้า
ควรจะได้สีชมพู
เอาเป้า เอาไปขอพี่เขาไปหยิบเลย
อันนี้คือสีอะไรสี
สีเงิน
เงิน ไม่ใช่สีทองค่ะ
สีเงินนี่แหละ วัยรุ่นใจเย็น
เดี๋ยวให้พี่ประกอบให้ก่อนลูก
รอจักรยานเองนะ ขอบคุณครับสบายตัว เสียทรัพย์ส่วนหนึ่งที่เลือก Strider นะครับก็หลักๆเขาจะมีอยู่2ค่ายเนาะ Cruisy กับตัว Strider ที่เราเลือก Strider เพราะว่ามันมีกิจกรรมเยอะกว่านะเพราะถ้าเผื่อไปอย่างฝั่ง Turn Pro เนี่ยที่เป็น distributor ที่นำเข้าทั้ง2แบรนด์เนี่ยเราก็ไปได้ จะมีอย่างงานวันนี้จะเป็นของ Strider มันก็จะมีของงานของ Turn Pro อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นของ Cruisy ก็จะยากหน่อย
คนไหนจะมาเล่นรีบมาต่อแถวนะตอนนี้ผมเปิดคิวครับ เห็นไหมตามหา MC แล้วฮะตามหา MC ครับ
ทำ พร้อมไหม
ก็ได้ออกไปนะ ก็เดินไปเรื่อยๆเหมือนวิ่งผ่านนะ การทำงานกันเป็นทีม โอเคโอเคโอเค
ตู้ยังไงไหนตู้อ่ะ
สีเหลืองกำลังขับเคี่ยวครับ ไม่รู้จะยังไงเลยนะฮะไม่มีใครช่วยครับต้องช่วยตัวเองนะครับน้องโอ๊ตไปลุกเก่งมากครับลูก เอานะฮะเอานะฮะ ไปแล้วครับติดไปครับเอาครับมีการแซงนะฮะ โอ้โหสีเหลืองกับสีน้ำเงินนะฮะกำลังตีคู่ครับ ไปครับเอาจอดรอเพื่อนตามเจอเพื่อนแซงนะ สีน้ำเงินออกแล้วเหลือคนหนึ่งก่อนไป เหลือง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 ปล่อยได้ครับสีเหลืองปล่อยได้ครับ
ผลประกอบการนะครับ ทีมสีเหลืองของพี่แทม เข้าเป็นที่2นะครับ ที่2จากท้ายรองโลหรือว่าประสบความสำเร็จมาก จะค่อยเจอกันรอบหน้า ไปก่อนโคตรเหนื่อยทำป้าป้า
ว่า
go go.
โกโก้